คุณหมอ
ว่าไงคะ
ใกล้ปีใหม่
รถยุโรป
อ๋อเอารถยุโรปเลย
ก็ถึงไหนๆก็ซื้อ
เฮ้ย มาทำอะไรที่นี่วะ
เอ็มนะ
มาทำผมไงวะ
โอเคไหม
ไม่เคยเห็นคนไง
ก่อนเนี่ย
อ้าวหาเรื่องแซวเหรอ
กี่บาท
งั้นมาซัดกันไหม ก็มาดิวะ คนตึงมึงไม่มา เจอกูแน่
ใช่
มาสิวะ ตัวกูไม่ตึงหรือไง มาเลย
คันสีขาวนะนะ
โห มึงก็เก่งกันนะเนี่ย ไอ้หนุ่ยกนก
ก็จะได้แล้ว
แน่นอน วันนี้แหละ มึงได้ไปคุยกับรากมะม่วงแน่ สั่นไปเถอะ
สภาพรถเป็นไง
ฮ่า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 เฮ้ยมึงหลอกกูเหรอ กลัวเก่งกว่ามึงด้วยซ้ำ เออ ไหนบอกว่าเก่ง ฮะ